สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการปั๊มไลค์อีโมจินะคะผ่านเว็บไซต์ KMM k i MM t t h นะคะตัวนี้นะคะจะเป็นหน้าเว็บไซต์ะค่ะจะมีท้งเพิ่มยไลค์นะคะเพิ่มบ้ตดตามค่ะและมีบริการอื่นๆอีกมากมายนะคะใครที่ไม่มีสมาชิกนะคะมาสมัครสมาชิกก่อนที่ด้านบนเลยนะคะนี่นะคะแล้วกรอ,อกรายละเอียดตามนี้ค่ะพอกรอ,อกเสร็จแล้วนะคะอย่าลืมที่จะต้องติ๊กสองช่องนี้ด้วยนะคะแล้วกดทําการสมัครสมาชิกได้เลยค่ะหรือว่าจะลงทะเบียนผ่าน G ี a i ลนะคะก็เลือกที่ด้านล่างได้เลยของเราค่ะมีสมาชิกอยู่แล้วนะคะเราจะทําการลงชื่อเข้าใช้งานเลยค่ะ ใครที่สนใจนะคะคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนะคะเพื่อเข้ามาสมัครนะคะหรือดูเว็บไซต์ได้เลยนะคะนี่ค่ะแล้วเราก็จะเลือกเป็นบริการอีโมจินะคะเพิ่มนี่นะคะลายอีโมจิค่ะแล้วเราก็เลือกอีโมจิที่เราต้องการได้เลยนะคะเราจะเอาเป็นหน้ากดนะคะรหัสหกสองสามหนึ่งนะคะใครที่สนใจนะคะก็สามารถนําเลขบริการนะคะมาใส่ที่ช่องค้นหาได้เลยนะคะนี่ค่ะแล้วเราก็จะพาไปดูที่การคัดลอกลิงก์นะคะให้เราก,กดไปตรงที่เวลาของโพสต์ท,ที่เราจะต้องการ เพิ่มยอดนะคะเราจะทําการเพิ่มยอดโพดนี้นะคะโพตจะต้องเปิดเป็นสาธรารณะรูปโลกนะคะขั้นต่ำห้าสิบนะคะเราจะปั๊มอยู่ที่ห้าสิบนะคะนี่ค่ะเรากกดทําการสั่งซื้อเลยค่ะพอสั่งซื้อเสร็จแล้วนะคะตรงนี้จะขึ้นว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วค่ะจะมีแจ้งรายละเอียดนะคะตรงนี้นะคะจะเป็นช่องทางการเติมเงินนะคะทางแถบ้ายมือนะคะจะมีช่องทางด้วยกันทั้งหมดห้าช่องทางนะคะจะเป็นสแ,แกน q r โค้ดทุกธนาคารนะคะแล้วก็จะเป็นโอนเงินแนบสลิปนะคะทุกธนาคารนะคะ แล้วเราก็นำสลิปนะคะมาวางที่ตรงนี้ได้เลยแล้วก,กดยืนยันนะคะมันก็จะเข้าอัตโนมัตินะคะแล้วก็จะมีเป็นช่องทางอังปาระวอลเลค่ะแล้วก็จะเป็นชิลเพค่ะแล้วก็เป็นใช้เหรียญคริปโตนะคะก็สามารถเลือกตรงนี้ได้เลยนะคะต่อมานะคะเราจะพาดูประวัติการสั่งซื้อนะคะทังแถบ้ายมือเลยค่ะนี่นะคะพอกดเข้าไปแล้วนะคะก็จะมีแจ้งเลขออเดอร์นะคะแบบนี้นะคะแล้วก็จะเป็น รายละเอียดบริการนะคะแล้วก็เป็นลิงก์ค่ะวันที่แล้วก็เวลาค่ะสถานะขึ้นรอดําเนินการนะคะ <_ d ata> ตรงนี้นะคะเลขออเดอร์นะคะไปใช้เวลาที่จานวนยอดไลค์นะคะหรือยอดแชร์หรือยอดติดตามนะคะไม่ขึ้นนะคะก็นํารหัสตัวนี้นะคะไปแจ้งกับแอดมินได้เลยนะคะ <_ d ata> ต่อมาค่ะเราจะพาไปดูวิธีการแนะนําเพื่อนนะคะ <_ d ata> เลือกทางแถบ้ายมือน,นี้นะคะการแนะนาเพื่อนนะคะคือการเป็นการช่องทางการหารายได้นะคะ นี่นะคะแล้วก็ให้เรานําคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะไปส่งให้เพื่อนนะคะหากมีการสมัครนะคะแล้วก็มีการเติมยอดนะคะเราก็จะได้ค่าอัตราการแนะนํานะคะอยู่ที่ห้าเปอร์เซ็นตนะคะ mm hmm. ต่อมานะคะเราจะพาไปดูวิธีการตรวจช่วยเหลือนะคะให้เลือกทางซ้ายมือนะคะตรงนี้เลยค่ะตรวจช่วยเหลือนะคะตรงนี้นะคะไว้แจ้งปัญหานะคะกับแอดมินได้เลยนะคะผ่านทางหน้าเว็บไซต์นะคะ ตรงนี้นะคะให้เราเลือกเรื่องได้เลยนะคะว่าจะเจอปัญหาอะไรนะคะก็เลือกได้เลยแล้วก็ต่อมานะคะเป็นรหัสนะคะเป็นรหัสออเดอร์นะคะก็ใส่รหัสในช่องนี้ได้เลยแล้วก็เป็นหัวข้อนะคะที่พบปัญหานะคะแล้วก็เป็นรายละเอียดค่ะตรงนี้นะคะสามารถแนบรูปได้เลยนะคะแล้วกดส่งตัวนะคะแล้วก็ต่อมานะคะเป็นการคืนยอดนะคะสามารถ กดที่ตรงนี้ได้เลยนะคะเป็นการคืนยอดนะคะจะมีแจ้งเลขออเดอร์ order นะคะที่คืนยอดแล้วก็เป็นยอดเงินสถานะนะคะแล้วก็เป็นวันที่แล้วก็เวลานะคะ <wounds> ต่อมานะคะเราจะพาไปดูการติดต่อแอดมินอีกหนึ่งช่องทางนะคะจะเป็นช่องทางไลน์นะคะสามารถเลือกได้ที่ติดต่อแอดมินนะคะตรงนี้นะคะแล้วก็เลือกได้เลยนะคะจะติดต่อผ่านไลน์แอดก็สามารถคลิกที่ตรงนี้หรือจะเป็นตรวจช่วยเหลือก็สามารถคลิกได้ตรงนี้เช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นคําแนะนํานะคะนี่นะคะเป็นคําแนะนําของบริการนะคะสามารถตรงอันตรงนี้ก่อนได้นะคะก่อนใช้งานนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นคําแนะนําของเว็บไซต์นะคะนี่นะคะอ่านตรงนี้ได้นะคะหรือจะกดคลิกติดต่อแอดมิน่ะตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นการแจ้งเตือนนะคะของ i อนะคะนี่นะคะตั้งค่าตามนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ นี่นะคะตอนนี้นะคะยอดก็ขึ้นใกล้ครบแล้วนะคะนี่เลยคะ่ะใครที่สนใจคะ่ะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างเลยคะ่ะสามารถกดเข้ามาสมัครนะคะหรือดูเว็บไซต์คะ่ะผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะวันนี้สวัสดีคะ่ะ